คลิปนี้มาพาพี่น้องมาเฮ็ดยางมัดผมนะทำยางรัดผมนะคะ แบบง่ายๆนะคะ พี่น้อง นี่เรามีผ้าแบบนี้ มีผ้าแขนเสื้อเรามาตัดนะคะ ตัดออกให้มันทำตรงๆ แล้วก็กว้างประมาณ สี่ห้า นิ้ว ยาวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นิ้วนะคะ แล้วเรามาทำการพับครึ่ง แล้วก็เย็บนะคะ พี่น้อง เย็บแล้ว เย็บแล้วออกมาทำยังไงต่อ ดูขั้นตอนตามนี้นะคะ นี่พี่น้อง ผึ่งออกมา เย็บแล้วผึ่ง พับเข้าไปแบบนี้ แล้วเอาห่อด้วยตัวนี้ อย่าให้มันเย็บติดข้างในนะคะ เราเย็บคู่แค่ประกบตัวนี้นะ แล้วก็ดึงไส้มันดึงออกมา เย็บแล้วลาก เย็บแล้วลาก ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ถ้าดึงไม่ได้แสดงว่าคุณเย็บติดตัวข้างใน มันบ่ค่อยติดหรอกค่ะพี่น้องเนาะ เย็บตามค่อยนี่ละ นี่ทำแบบนี้ก็จะเป็นยางรัดผม เป็นได้ยังไงมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป เอามาเย็บไม่สุดนะคะ จงรูไว้นิดนึงนะคะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ จงรูไว้ตรงที่เราจะสุดนั่นแหละพี่น้อง เริ่มแค่ไหนก็จงไว้แล้วมาต่อยาง ใช้ยางวงน้อยนี่แหละค่ะทำ ใช้เป็นปีเหมือนกันนะคะอันนี้ เอาอันนี้สี่เส้นนะคะ ยางนี้สี่เส้นมาต่อกัน นี่เครื่องมือของเราการกลับด้านของเรา นี่นะ อันนี้ที่เราเย็บไว้เราก็มาสอดใส่ สอดขึ้นไปเลยค่ะ แล้ว แล้วเอายางที่เราต่อนี้เอามา เอามาเกาะเส้นนี้ไว้พี่น้อง แล้วลูดตัวนี้ลงมาแล้วทำการมัด มัดยางนะคะ มัดยางให้แน่นๆเด้อพี่น้อง นี่แหละมันจะหลุดก็ตรงนี้แหละ ถ้าคุณมัดไม่แน่นนะคะ ถ้าหลุดก็คือ เสียหายเราก็ต้องเลาะจิ้มใหม่แล้วก็ทำสอดยางใหม่แค่นั้นแหละ เนี่ย ดึงแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มากลับ มากลับนี่ก็คือ โจกเอาน้ำนี่แหละค่ะ หูที่เราจงไว้นี่พี่น้อง นี่ ดึงลูดออกมา ลูดออกมา ดึงสาวไส้ให้กากิน สาวออกมาค่ะ นี่ค่ะ สาวออกมาเสร็จก็ออกมาก็สวยงามเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ยืดสวย ยางวงน้อยนี่มันจะยืดสวยนะคะพี่น้อง คลิปนี้ทำมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามให้ด้วยเด้อค่ะนี่ แล้วรูนี้เราก็เย็บปิด แค่นั้นไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เอาไปเอ็ดไม่ถึงห้านาทีก็ได้แล้วยางมัดผม สองอันเลยพี่น้องเอามาฝาก